เออ
ลีลีครับ
ตลก
อ่ะ อันนี้ตั้งไงอ๋ออันนี้มันเอาไว้
อยู่ข้างล่าง
นิ้วฮุบกับอ๋อฮุบกับวงกลมเลย
วงกลมอะไรวะ
วงกลม
อ๋อ เอาออกก่อน
ไม่ไม่ออกด้านที่มันพับเลย
แล้วเราไม่ต้องเอานี้ใส่กล่องหรอ
อันไหนไม่
เนี่ย
ไม่อะไม่ออกให้อันนี้แทงก่อน
เดี๋ยวใส่ทีหลังหรอ มันก็ไม่ไปทักทายก่อนแล้ว
ไปครับวันนี้จะมาประกอบ อะไรวะ
เนี่ย
บ่อพักปลาใช่บ่อพักปลา เอ๊ะ
เนื้อเนื้อดูก่อน
ทำคอนเทนต์อยู่เหรอ
ได้ ออกไหม
เออดีดี
ไม่แต่นี้ไลฟ์แล้วนะ แต่ไม่ติด หรือมันต้องทานน้ำมันหล่อลื่นเหรอวะ
บ้าใครเขาทา ทาทำไม
มันมีนี่มาให้อ่ะ
มันอันนี้มันยึดกับอันนี้อ่ะ
ครีมครีม ใช่
อ๋อมันก็ใส่น้ำไปก่อนก็ได้นี่หว่า
มันไม่สุกเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วตอนนี้ ได้ปะ
ได้แล้ว
เออ แข่งตูด แต่เขาให้ครีมมาทำอะไรวะ กับกับไอ้ตรงป้า ป้าจ๋านี่เขาเรียก ผ้าพันท่อปะ
ไหน
อะไรอ่ะ
อัน
เทปพันเกลียว
เอามามัดยึดเหรอ
เทปพันเกลียว
เออมันเกี่ยว
การมันหลุดไง
กันมันหลุดเดี๋ยวค่อยพันละมันไม่น่าพันตรงนี้นะมันน่าจะพันตรง
ไหน เอาตกลงเอาห่วงไว้ทีหลังเหรอ
เราจะใส่เข้าไปก่อน
เราจะใส่ได้ไงมันต้องอ๋อตัวนี้แกะได้ใช่ป่ะ
ได้ได้ใช่
เอ้ย
ถ่ายคอนเทนต์ยัง
นี่ไงไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
อ๋อมีคนดูป่ะเนี่ยป้าถอยมา
<laughs> มีอยู่มั้ย
อืม อะไรวะ
มันน่าจะติดรอยย่นปะ
เอาไปเลย
มีคนดูป่ะเนี่ย
นี่ อุ้ยเจ็บ
เอา มันเอากาวมาทำอะไร
นั่นดิ มันคือกาววะเรือขัด
คน
มันเป็น
เอาแบบนั้นนี่มันตกร่องอ่ะ เพราะว่าหนักว่ะ โอเค
ไม่โอเคเท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ยมันต้องเข้าไปอ๋อ
ไม่อะ
ใช่เข้าไปสุดต้องลง
สุดแล้วอันนี้ก็สุดแล้ว
อืม โอเคควรจะได้ละ
เนี่ย เราไม่ต้องล้างก่อนใช่ไหม
ตาต้องล้างออกก่อนไหมครับ
ฮะ
ต้องล้างก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยมันมีแบบเศษ
มีเศษเศษฝุ่นๆอ่ะ
เราก็แล้วแต่ล้างก่อนก็ได้
ล้างก็ได้แต่ตั้งก่อน
ท่อเนี่ยท่อ
ล้างแล้วปล่อยน้ำตรงนี้ก็ได้ดิ
เปิดเปิดน้ำประปาล้างได้เลย
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวค่อยเอาน้ำฉีด
เนี่ยสายยางอยู่เนี่ยล้างเลย
เดี๋ยวตั้งก่อน
ได้ตั้งก่อน ต้องหมุนปะ
อืม ที่มันต้องสอดเข้าไป ต้องแกะ
ไม่น่าแกะน่าจะกดลงไป
มันสอดไปได้ ไม่ได้
ในคลิปเขาบอกไง
ไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้ดู ฉันว่ามันต้องสอดเข้าไป
ทีนั้นมันต้องดันเข้าไป
หรอ มันสอดเข้าไปง่ายกว่าไหม
มันจะสอดยังไงอะแจ๊มันติดหัวนี่อยู่ดิ
เอาหรอ
อ่ะ
แล้วมันจะดันได้วันไหน
โอ้เจ็บ เดี๋ยวต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นเว้ย
ไม่ต้อง ร้อน
มันก็ทำดูง่ายจังเลย
โอ้ยยุงกัดเพราะว่าไม่คัน
อุ้ยยุงเยอะมากเลย
เออ โอ้ยอย่ามายุ่ง
นะ อ่ะขอลองหน่อย ได้แล้ว
ยัดลงไปเหรอ
แล้วต้องไป
เดี๋ยวนะ
อ๋อ เฮ้ยเหนื่อยแล้วนะ ต้องเอาฉีดได้ได้ไหม
เออว่ะก็ยัดลงไป อืด
อย่างนี้นะเจ๊
มันต้องหมุนก่อน โอ้ยุงเยอะว่ะ มันต้องดึงขึ้นมาอีกปะเนี่ย
ถ้าปลามาอยู่อ่ะ
อ่าฮะ
ที่จริงอ่ะพวกเธอต้องมาอยู่ทุกวันทุกวันที่ปลาอยู่ตรงนี้นะ
โอ้เจ็บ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 
รู้ป่ะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราต้องคอยตรวจมันด้วยอ่ะ ปลาปลากลัวสัตว์ประหลาดเหรอไม่กลัวอะไร
ตัวสัตว์ประหลาด
เออมันปีนเข้ามา
เออเราต้องคอยกันมันด้วย
อืด
จะแปะได้ครบทุกอันมั้ยแบบแน่นสนิทป่ะหรือไม่แน่น
ไม่ไม่กำลัง อืด
เออ
ได้แค่นี้เอง
อันนี้มันยังไม่ไม่ลง
แล้วอันนี้ติดกับอะไรอ่ะ
ก็นึงนะเจ๊คิดว่าเรา คิดว่ามันควรจะตึงทุกด้านป่ะ
ต้องเข้าไปเหยียบ โทรศัพท์อะเข้าไปไม่ได้วะ
นี่เอาดูนะมันต้องค่อยๆขยับให้มันได้ได้มุม
มันก็ติดก่อนแล้วค่อยย้าย
ใช่
แต่มุมนี้ได้นะ
ไม่อันนั้นไม่ตึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอ้ยยุงโอ้โหโอ้โห
ได้ละ
ยุงมาเกาะหน้า ต้องเข้าไปเหยียบข้างในไหม มันไม่เป็นมุมอ่ะ
อันนี้มันนี่มันเบี้ยวเกินไป
เออไงวะ อ๋อ
อ๋อค่อยขยับขยับ อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนมันไม่ลงไม่สุดอ่ะเนี่ย มันมันลงไม่สุดเจ๊
เอออันนี้ไม่ถูก
ก็ลองดู
เดี๋ยวนิ้วแหก
อ๋อมันติด แล้วแต่ ไม่เลือก
โอ้ย ตอนไหนอะ
เมื่อกี้
บอกแล้วเดี๋ยวนิ้วแหก
โอ้เก่งเลยทำได้ เฮ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
จะดูเหงื่อเลยปะ
จบไปแล้วเหรอ
ฮะ
มีคนดูอยู่เหรอ
อยู่อยู่
ล้างยังตกลงล้างยัง
ยังไม่ล้างเลย
ยังยัง
ก็เดี๋ยวว่าก๊อกล้างแล้วก็เทแค่นี้ เฮ้ยมันมีรูระบายน้ำนี่
เออ
มีอยู่ข้างล่าง
เออก็พลาสติกก็แข็งแรงนะ
อืม
ใบนี้เท่าไหร่นะ
ซื้อมาสองพันเจ็ด
แพง
โอเค
เจมาถูกไป
สุกอะไรนะ
เออ
ไอ้นั่นขายเท่าไหร่นะ
สามพันเจ็ด
พันหนึ่งเลยเหรอ
เออ
โอ้ที่ผมใช้เลย
ก็ราคานี้อยู่แล้วนะ
เออ
ให้เขาขายร้อยหนึ่งเหรอ อันนี้อะไรอ๋อร้านเนี้ย อันนี้ต่อต่อ เอ้า
น่าจะต่อนั้นนะ
ไม่แต่อันนี้มันพอดีแล้วนะ ต่ออะไรวะ
ต่อเป็นตัวสายยางเอาไว้ต่อไว้ต่อสายยางใช่
อ๋ออันนี้อีกที
เมื่อไหร่ก็ร้อนๆเข้าไปเล่นในนี้ได้ปะ
ยุงเยอะอ่ะ
แป๊บนึงเปลี่ยนเกงอ่ะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะกิน
แล้วก็โอเค
นี่อะไรอ่ะ อ๋อมันแผ่นแปะใครบอกกระดับทรายตอนแรก
นี่นี่เป็นแปะอะไรอ่ะ
กันในนี่ขาดไงแผ่นแปะผ้าใบ
อ๋อเผื่อขาดเหรอ
เออเออ ไม่ใช่
น่าจะมีคนซื้อเลย
แป้งขาว เท่าไหร่นะ
กันขาดไม่ใช่เหรอหรือกันบอด
กันขาด
กันขาดนะ
ก็ขาดแล้วก็แปะ โอ้เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
แล้วทีนั้น
ล้างถ้าล้างก็ถึงล้าง
แล้วถือนะ มัน
เนี่ยมันมีท่อเข้านี่แหละเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยมันมีท่อน้ำเข้า
เฮ้ย sorry
ก็เธอเธอเอามาปะล่ะเครื่องวัดไอ้เนี่ยมีมาปะล่ะ
ไม่ได้เอามา
วัดคลอรีนอ่ะ
มันเป็นมันเป็นเคมี มันต้องใส่น้ำไปถึงจุดนั้นป่ะน่ะ
อืม
เขาบอกว่าเฮียเชิดเขาบอกเอาแค่ครึ่งเดียวก็พอนะกันมันกระโดด
ดูแล้ว